BYD เปิดตัวรถยนต์พลังงานใหม่ล่าสุด BYD Seal ไฟว์ DM-i SuperHybrid รถยนต์ Plug-in Hybrid ในกลุ่ม B Segment คันแรกในประเทศไทย ด้วยค่าตัว หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท เฉพาะช่วง Early Bird เท่านั้น รุ่นพรีเมียมมาพร้อมกับ BYD Blade Battery ขนาด สิบแปดจุดสาม กิโลวัตต์อาววิ่งโหมด อี วี ไฟฟ้าล้วนได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ชาร์จไฟได้ และยังสามารถเติมน้ำมันได้ทั้งแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า เก้าสิบเอ็ด และ อี ยี่สิบ มีอัตราสิ้นเปลืองเพียง สามจุดแปด ลิตรต่อ ร้อย กิโลเมตร ทำระยะทางวิ่งรวมได้มากกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตร ภายใต้ขุมกำลังเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร และมอเตอร์ไฟฟ้า ให้พละกำลังรวม หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลวัตต์ และแรงบิดสูงสุดที่ สามร้อย นิวตันเมตร จุดเด่นของคันนี้นอกจากขนาดของรถที่เป็น Best in Class แล้ว ยังให้ฟังก์ชันจัดเต็มเหนือคู่แข่งแทบทุกเจ้า ไม่ว่าจะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ระบบขับขี่อัจฉริยะหรือ เอ ดี เอ เอส Digital Key รองรับการสั่งการด้วยเสียง และอื่นๆ อีกมากมาย สัมผัสคันจริงได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมทั่วประเทศครับ